อันนี้นะคะ เค้กโรลของเราค่ะ นี่คือเย็นสนิทแล้วค่ะ ไม่แตกเลยนะคะ เพราะปกติเค้กโรลเนี่ย จะเกิดปัญหาคือถ้าเย็นแล้วเนี่ย มันจะแตก ฉะนั้นแล้วตอนอุ่นๆเขาต้องม้วนกันไว้ก่อน แต่สูตรของเราอะค่ะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ สามารถที่จะม้วนได้เลยค่ะ นะคะ ปล่อยให้เย็นสนิทแล้วม้วนได้เลยนะคะอันนี้เราปาดเป็นตัวเดลี่นะคะ วิปครีมเดลี่ค่ะ โอเค แล้วก็โรยสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งไม่สั่งนะคะ ถ้าสั่งก็จะบวกค่าสตรอเบอรี่เพิ่มเข้าไปนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ม้วน วิธีการม้วนจับขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่แตกไม่แหกไม่หักค่ะ เสร็จปุ๊บ ใช้ไม้อะไรที่เป็นแท่งๆนะคะ ที่เป็นแท่งสามารถรีดกดเข้ามาได้ แล้วก็จับม้วนเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้พับแล้วก็เอาไปเซตในตู้เย็นนะคะ โอเคค่ะ